นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้นมะนาวแบบนี้ครับ ที่ยังไม่ออกดอก หรือว่าออกผลไม่เยอะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ มะนาวไม่ติดดอกออกผลนะครับ เป็นเพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาครับ น้ำยาเร่งการเจริญเติบโตของมะนาวนะครับ ให้ติดดอกออกผลนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลดกเต็มต้น กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำไปเร่งดอกเร่งผลของมะนาว หรือว่าพืชไม้ที่กินผลนะครับ เราสามารถนำมาเร่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับพืชไม้ที่กินผล วิธีทำนะครับ คุณผู้ชมครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ ให้เรานี่ครับ เตรียมน้ำมาครับหนึ่งแก้ว เสร็จแล้วใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ ใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อนชาครับหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับหนึ่งฝา ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ วิตามิน บี หก บี สิบสอง รวมทั้งนี่ครับ แคลเซียมต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองครับ ให้เราใส่ลงไปแล้วครับหนึ่งช้อนครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ไม่ต้องใส่นะครับ เราก็คนให้เข้ากันนี่ครับ เราก็จะได้แล้วครับ น้ำยาเร่งดอกเร่งผลแบบเร่งด่วนครับ คุณผู้ชมครับ เราใช้แค่สามอย่างครับ ก็สามารถทำให้มะนาว หรือว่าพืชไม้ที่กินผลนะครับของเราแตกยอดแตกดอก แตกใบ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทำให้ออกลูกออกผลได้ด้วยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเราก็สามารถนำมาบำรุงให้ พืชไม้ของเราออกลูกออกผลเต็มต้นเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับให้เราเตรียมน้ำมานะครับ อันนี้สองลิตรนะครับสองลิตรนี้เราไม่ต้องใส่ให้หมดนะครับเพราะว่าในแก้วนี้เราผสมไป ห้าลิตรนะครับน้ำเปล่านะครับ ถ้าเราจะใส่ทั้งหมดแก้วนี้ก็คือห้าลิตรนะครับแต่นี้เราก็ แต่นี้เราจะใช้แค่สองลิตรให้เราใส่ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับให้เราใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับต้นมะนาวแบบนี้ที่ยังไม่ออกดอกหรือว่าติดลูกไม่เยอะนะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นแบบนี้รับรองว่า มะนาวของคุณผู้ชม ออกดอก ออกลูกเต็มต้นแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเรานี่นะครับ สามารถนำมาบำรุง ให้มะนาวของเราออกดอกออกผลเต็มต้นเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเวลาฉีดพ่นนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับต่อครั้งนะครับในการฉีดพ่นนะครับจะทำให้มะนาวของเราออกดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมะละกอครับออกลูกแล้วครับแต่ไม่ดก ฉีดพ่นเลยนะครับ ช่วยบำรุงครับบำรุงให้ออกดอกออกผลนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับแบบนี้นะครับ ครับต้นมะเขือแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามันออกดอกไม่เยอะนะครับเราฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นนะครับหรือว่าเร่งการเจริญเติบโตของดอก แล้วก็ผลนะครับทำให้ติดดอกออกผลนะครับฉีดพ่นไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับฉีดพ่นไปเลยครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับมะเขือของคุณผู้ชมติดดอกออกผลเต็มต้นแน่นอนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับต้นพริกแบบนี้ ออกลูกแล้วแต่ดอกไม่ค่อยมีนะครับ ฉีดพ่นไปแล้วครับเร่งการเจริญเติบโตของดอก เร่งผลของพริก ให้ออกดอกออกผลนะครับฉีดพ่นแบบนี้เลยครับ นี่ครับต้นพริกฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับมะเขือครับ ยังไม่ออกลูกออกดอกใช่ไหมครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ เร่งการเจริญเติบโตของดอกหรือว่า เร่งดอกเร่งผลนั่นเองครับ นี่ครับต้นพริกแบบนี้ฉีดพ่นไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับจะทำให้พริกของเรา ออกดอกออกผลดกเต็มต้นแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ สูตรปุ๋ยน้ำ เร่งการเจริญเติบโตของ ดอกและผล ไม่ว่าจะเป็นมะนาวพริก หรือว่ามะเขือ พืชผัก ผลไม้ที่มันเป็นผลนะครับสามารถบำรุงได้เลยนะครับทำสูตรนี้นะครับง่ายที่สุดครับ เป็นสูตรเร่งด่วนทำให้พริกของคุณผู้ชมออกลูกออกดอกออกผลดกเต็มต้นแบบนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ